กัน5,000อ๋อ5,000ก็คือยังไงเนาะ แต่มันตังไปเลยคืออยาก
ครับ สวัสดีครับ
จะมาขายตรงนี้
วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ้านสองห้องนะครับผมก็เส้นทางวิ่งจากบุรีรัมย์ไปนางรองนะครับ เรามาอยู่กับเจ้า SK 045 ครับ
4ครับ
SK 045
คุณบอก
อยู่บ่เป็นน่ะ
กาฬสินธุ์
ฮะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
มาไกลครับมาไกล มาจากกาฬสินธุ์สองคันนี้ขายหมดเลยบ่
ขาย
ขายครับ ใครสนใจมาดูบ้านได้นะครับ ที่บ้านน้องสองห้องเนาะ เส้นทางบุรีรัมย์นางรอง SK 045นี่ครับ
ได้ มันมีกล่องอะไรหมดแล้ว
วันนี้เราเอาแท็กเอาใบแท็กมาส่ง
แต่มัน มาอย่างเรื่องเนี่ย
เอาใบแท็กมาส่งให้
ก็ไปซาโลเคยเป็นอะไรอย่างปีละคันนู้นเว้ย
อ่า
ไอ้ ขายของสองคันเป็นไงได้ตามไหม
เด้งเอ้ยมันก็เด้งคอมเมนต์เด้งดีเด้
ได้ตามไหม พอขวดหายที่หายเด็
บอก
ไม่เห็นเด็
เอา
เขาตอบไหม
หืม
เขาตอบไหมว่ายังไง
ดี
อันนี้ราคาเท่าไหร่นี่120
นี่54ต่อรอง
เริ่มไหมวะ แต่มา
54 ต่อรอง
ก็ขายของนาน
โกเบ120ใครที่มองหาแมคโครใครอยากเล่นแมคโครครับ มาดูได้บ้านน้องสองห้อง
วันนี้มันอยู่ไหนจะน้องนุ่มมากบอก ที่จอดดูกัน
แล้วจอดดูรถตรงไหนรถแมคโครอ่ะ
แต่น้องนุ่มมากไหม
แค่จอดไหน
<laughs> เรา
อ๋อเหมือนกันมากเลย
ไม่ค่อยจำได้จำไม่ค่อยได้เรา <laughs> ผมรู้สึกว่าจะเห็นในคลิปชาติเจริญทรัพย์มารีวิวบ่อยเดี๋ยวนะ ใช่ไหม
รีวิวทุกคัน
รีวิวสองคันนี้ก็มาเนาะผมเห็นชาติเจริญทรัพย์รีวิวอยู่
แกมารีวิวทุกคันรถผม
อ๋อ นี่ครับที่ชาติเจริญทรัพย์ทำมารีวิวแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมได้ผ่านได้แวะมาก็เลย ถ่ายมารีวิวให้ครับใครที่มองหาเจ้า SK045 หรือว่า ไอ้นี่ครับโกเบ อันนี้อะไรรุ่นอะไรรุ่น3บ่เรา เนี่ยรุ่น3รุ่น2
ครับ
ฮะ Mark Three บ่
ครับ ครับ
Mark Three
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แน่ใจ
ไหน
<laughs> เฮ้ยให้มันแน่ใจหน่อยสิ แน่ใจเราบอกว่า Mark Three ครับโกเบ Mark Three 120ครับ 540,000ต่อรองครับผม
แปลกไว้
ก็มาดูได้ครับใบแท็กใหญ่
ครับต้องเรียก
ช่วงล่างสวยครับ
ลงรอ
ใบแท็กยังอยู่ครับ
บางที
กี่
ใหญ่
โอ้ ดูปีกเขาสิรุ่นนี้ทนเลยอ่ะ ไม่มีเบี้ยว ใช่ไหม
แล้วไอ้เจ้านั้นเป็นไง
รุ่นนี้ไม่มีเบี้ยวอ่ะแล้วลองคิดดูอ่ะเอา
เสียชายาเป็นไง
เนี่ย ปีกเนี่ย
เสียชายาเป็นคนเรื่องมากเลย
เอานี่ครับดัดแปลงเอาเลยครับ
แล้วเอ็กซ์ลิสเปย์ไป
เอาใบแท็ก
เปลี่ยนโซเลอะเลย
เมียนบัตร
เนี่ยในโดนนู่น
เสียนี่ต้องดูปีกคันเนี้ย เสียต้องดูปีกคันเนี้ยปีกคันเนี้ยทำยังไงก็ไม่มีเบี้ยว
โอ้ได้ความรู้เลยนี่
น่าได้อีกแล้วนี่ ใช่ไหม ไม่มีเบี้ยวไม่มีอะไรเลยได้ปีกแบบโอ้งัดตรงงัดตอนี่ไม่ต้องห่วง เจาะแค่เอาแก๊สเจาะรู
เออช่วงนี้มันเกินกล้าว่ะ จอดยาวเลยเนี่ย รถอู้ สองห้องมาชายใหญ่มาสรุปเลย
สวยครับ สวยมากเลย
แกเราขึ้น มา ในที่
ใครที่มองหาอยู่เข้ามาดูได้ครับ
ข้ามใหญ่ ชายใหญ่แกก็มา หน้า
SK 120ครับ Mark 3
โอ้ด่ะ น้ำเผา
แล้วก็045ครับ มี2คัน
ใส่แล้ว
สนใจเข้ามาดูได้เลย
คนว่าไง คุณรถพอนี่ดูเอ๊ะ
อยู่บ้านหนองสองห้องครับ หนองสองห้องเส้นทางบุรีรัมย์นางรองครับ
เรารู้เราเอ้ยตู้อ่ะซื้อไม่ได้ดูอ่ะ
<laughs> เราเอาแท็กเอาใบแท็กมาส่ง
เห็นไหม3 4เอาปั๊มไปไหนปั๊มยกไหน
อ้าว
เย็น
เอาแบบไหนนั่นล่ะเหลา เอาออกวะ อ๋อดึงไม่ออก
ระวังมันหลุดโดนรถ
พอ รุ่มมาเหลา เหลารุ่มมาเหลา รุ่ม รุ่มหรือโยอนุตะกะ โยจะวะนะรุ่มปกี
มันยกมายกไงอ่ะ
โยจะวะรุ่มปกีนะ โยจะวะนะรุ่มปกีเราก็โยอนุนะตะกะ โยอาคังนูเวีย
เดี๋ยวจอโม
หน่วยโยอนุในจอโมตะกะโยจะวะรุ่มปกี
เกาะโซ่เลยได้เหรอ
หน่อยเจาะหน่อยจะเราก็มาล็อกเวียนนี่เหรอ นี่
เออ
เจ้าให้
ตอนเอามาตอนขึ้นมาอย่างนี้ไง ไม่ผมมัดนี่คล้องมาเลย ได้ไหม
บานจ้าแต่บาน
เกาะสองข้างได้ไหมสองข้าง
เกาะสองข้างแล้วก็โยนรุ่มเมื่อกี้
เกาะข้างล่างเลย เกาะไปแท็กข้างล่างเด้อไปข้าม นี่ใส่ เอออันนี้ เนี่ย เออนี่เกาะไปเลยเอาตรงข้ามกันเด้อ เลย
เออ ไป ให้เขาวางเกาะข้างในก็ได้ลูกพี่
เราประคองไว้ด้วย มันเลื่อนลงแล้ว ได้บ่
เอาไม้รองสอดร่วงดีกว่า เดี๋ยวมันพลิก
เอาสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ